นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมตำรวจสภ.ท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรีช่วยเหลือเด็กนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 2 คนหลังถูกรุ่นพี่ 6 คนซึ่งเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนล่อลวงไปทำร้ายร่างกายและร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราและถ่ายคลิปวิดีโอโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันที่ 23 สิงหาคมที่ห้องพักของนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนต่อมาตำรวจได้ประสานไปทางผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุให้พามามอบตัวภายในวันที่ 26 สิงหาคมนี้พบว่าเป็นเด็กอายุ 11 ขวบถึง 15 ปีโดยจะประสานสหวิชาชีพร่วมสอบสวนกำชับตรวจสอบหากมีการถ่ายคลิปวิดีโอส่งต่อหรือแชร์คลิปเหตุการณ์ดังกล่าวก็จะมีความผิดด้วยส่วนทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีได้มีการสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายใน 7 วัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ